สวัสดีปีใหม่จ้าทุกท่านนะคะยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เนาะ นะคะ วันนี้สิพาทุกท่านมาเบิ่งนะคะ ข้าวนาปังนะคะพี่น้องวานไว้นะคะกำลัง เกิดขึ้นกำลังปิดน้ำใส่ค่ะกำลังเห็นเขียวๆนะคะ เฮ็ดนาปังค่ะพี่น้อง นกหลายหลายพี่น้องนกลงพุ่น มองพุ่นเป็นเดินๆค่ะว่าเกิดนะคะเนาะเดี๋ยวก็จะ อันลกไปถามเอาเนาะพี่น้องเอาไปถามเอา สะท้อนแสงน้อยนึงนะคะ หันเบิ้งฟังนี่ค่ะพี่น้อง ฟังนี่กำลัง ปิดน้ำใส่นะคะ โอ้ยกำลังปิดน้ำเลยน้ำกำลังขึ้นมาฟังพุ่นอยู่นะคะ ส่วงวานน่ะนกกระหลายหลายอะพี่น้อง ตอดนกมา กำลังขึ้นน้ำนะคะ เดี๋ยวมองได้ที่ว่ามันบ่เกิดอะพี่น้องก็จังเอามาอัน ลกอยู่ในหันละมาสามเอานะคะ ถอนถอนตรงมองได้หนาๆมันก็มา สามนะคะพี่น้อง แต่ก็เกิดถามว่าเกิดนะคะเกิดอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ดินแห้งแล้วค่ะเนาะ นะคะ ขึ้นอยู่นะคะ ตรงไหนดินซุ่มๆก็จะเขียวๆเนี่ยนะคะกำลังปิดน้ำขึ้นนะพี่น้อง กำลังปิดน้ำใส่เนาะค่ะ นาปังพี่น้อง บ่หลายนะคะประมาณสามไร่เนี่ยค่ะ เห็นน้ำมันหลายบางหันนะคะเราก็เลยอ่านเห็ดนาปังเลยนะคะ มีน้ำไหลอยู่ตลอดนะคะพี่น้อง ปิดน้ำใส่ได้อยู่นะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมองน้ำไหลนะคะเนาะ ให้นี่เอาน้ำขึ้นเรียบร้อยนะคะ ปิดน้ำใส่เลย กำลังขึ้นนะคะกำลังปิดน้ำ เดี๋ยวให้ อ่า งามๆกันนี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง เบิ่งน้ำไหลนะคะน้ำมาจากข้างเทิงนะคะเนาะ สิมีน้ำไหลมาตลอดเลย นี่นะคะน้ำไหล น้ำไหลมาจากข้างเทิงนะคะไหลตลอดแล้วค่ะ นี่นะคะ น้ำไหลเท่าปิดนี่ก็เต็มให้หน้าเลยเนาะค่ะ อันนี้ปล่อยให้ลงมุ่นหันน้อยนึงนะคะเพราะว่าอีกที่ให้ไหลมันก็จะไปปิดไว้ข้างล่างอีกนะคะ อันนี้น้ำไหลแล้วนะคะ นะคะลองน้ำปล่อยลองน้ำออกไปนะคะ ปล่อยให้น้ำไหลไป นู้นนะเข้าไปปิดหม่องขันสุดท้ายพูนนะคะ เพื่อให้น้ำไหลเขาให้หน้านะคะเดี๋ยวจะมาเปิดหม่องนี้อีกนะคะ ให้ลบไปตรงนี้ จะปิดให้ขึ้นทั้งผุนก้อนนะคะ นะคะ กำลังขึ้นเขียวกำลังปิดน้ำใส่พอดีค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็ยังอยู่ช่วงปีใหม่อยู่นะคะเนาะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ให้ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆสุขคนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ตลอดไปจ้าสวัสดีค่ะ